สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งอีกจักคลิปหนึ่งกันแล้วกันครับ หามีเข้าอยู่ฝั่งนี้นะครับมื้อนี้ แนมไปพุ่นละ โอ้ เวทีเฮาตอนนี้ทีมไฟกำลังลงไฟนะครับ เพราะว่าทีมจอเฮาเสร็จแล้วครับ เหลือแต่คานเทิง อันนี้เป็นเส้นแนวที่ทางวัดเพิ่นจัดให้นะครับ เส้นแนวมิก ข้างหน้าก็มีเส้นแนวเวทีอีกนะครับ เพิ่นชี้จุดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ สาดเริ่มเต็มเวที เต็มพื้นที่ทางหน้าแล้วครับ เอาเดี๋ยว ได้บักนัดผู้แลมากิน พอได้ส่วงครับพี่น้องครับ <coughs> โอ้ย พี่น้องขออนุญาต ขออภัยครับ ไอว่างั้น นี่เราสิไปฉีดยาแลงนี้ครับ เฮาบ่ฮู้ว่ายามคืนมาไข้เฮาสิขึ้นบ่ มันส่างเป็นเด้ ตั้งเป็น บรรยากาศงานตอนนี้ก็เริ่มคึกคักแล้วครับ ขนาดหัวค่ำแล้วเนี่ย ยังไม่มืดเลย เพิ่งจะ 5 โมง กำลังมาจับจองพื้นที่ต่อเนื่องครับ นี่มาจับจองที่นั่งกันโดยต่อเนื่อง มีคนก็มาแบบเอาซาเล้งมาเลยครับ โอ้ย หนูมาจองพื้นที่แต่ค่ำเลย คือเป็นตาฮักแท้ตะปุแท้ เบิ่ง โอ้ สาดใหญ่กว่าคนอีกอีหล่าเอ้ย ก็คือเป็นสอยดาวนะครับ ตอนนี้แดดฮ่มลมตกแล้วครับพี่น้อง กลางเว็นแดด อู้ แดด โอ้ย สามเอ้ย เอ้ย คือกังฟูแพนด้าเนี่ย แม่นอโป เอ้ย <coughs> ปาดสามแห้งหลายแท้ คุณสามคุณ โอ้ โอ้ เออ <laughs> ใส่อันนี้ว่าเป็นกังฟูแพนด้าแท้ <laughs> อโป
เขาใช้แรงงานน่ะ
อโป
ใช้แรงงานหนูน่ะ
ฮะ ใส่แรงงานจั่งใดเจ้าของยกเพชรบักหนักหนึ่ง
คนเยอะมากเลยนะ
ฮะ
แม่ อู้
<laughs>
กูใกล้ใช่ไหม
ฮะ
กูใกล้ปานนี้จะจำเขาได้อยู่บ่
ยังอีกบ่ดิ
ยังอีก
<laughs>
ความหมอลำม่วนบ่
เอ้า
หมอลำม่วนบ่ หมอลำม่วนบ่ หมอลำม่วนบ่
เนี่ยเขาหูความเป็นตัวเราเลย เราหูความอยู่เลย
คณะมื้อคืนนี่ม่วนบ่ คณะมื้อคืนนี่ม่วนบ่
เออ จังซี่ บ้า เพราะงานมื้อแรก
เออ
โอ้ ธรรมดาเด้อ
บ่ธรรมดาเลย
ฮะ
นางมัดซีนตัวนี้
เออ ธรรมดา เราจะวัยรุ่นคักเด้ ฟังเพลงมา
นั่งตรงนี้นี่ก็นี่
บุญน่ะ ไม่ หูฮอดไข่บุญเด้
ใครจะเอาไปร้องไปเล่นได้หมด นั่งบ่
ธรรมดา
จะร้องม่วนอยู่ เดี๋ยวข้อยลงไปข้างล่างก่อน
เพลงมาเพลงหนึ่งปั๊บ
จะร้องม่วนอยู่
สงวนลิขสิทธิ์ สงวนลิขสิทธิ์เอาเพลงไปไปเลย
ไปครับ ทีมงานจอ ทีมงานไฟกำลังเร่งครับตอนนี้ <coughs> แลงมากอะ เริ่มเย็น อากาศก็สิเริ่มเย็นครับพี่น้อง โอ้ นี่ล่ะ บรรยากาศมันเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนฉับพลัน แล้วมันก็เฮ็ดให้ร่างกายคนเราปรับตัวบ่ทัน ก็ฝากพี่น้องดูแลสุขภาพนำเด้อครับเด้อพี่น้อง หวังว่าพี่น้องรัตนบุรีคืนนี้สิใจดีกับตั๋น อรรถพลครับ <laughs> นี่ครับ มาเบิ่งบรรยากาศ อาจสิย่างทั่วบ่ได้เด้อครับเด้อ เพราะว่า อิหยังก็ ย่างหลายกับเพลงลิขสิทธิ์ดัง อาจสิเว้าหยังบ่หลายเด้อครับเด้อพี่น้อง เด็กน้อยนักเรียน น้องนักเรียนกำลังเลิกเรียนครับพี่น้อง โอ้ย เขาเจ้าเขาสอยดาว นี่เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ของงานยามแลงครับพี่น้องครับ เอ้า หยังเนาะบัดนี้ บรรยากาศโดยรวมพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ วัดสว่างบ้านผือครับ ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋นอรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องครับ อะไร บ่นอะไรนะ อ๋อ
ไปไสมา วันนี้ไม่เห็นหน้าเลย
อะไรนะ พี่ไม่สบาย แต่นี่ก็ดีขึ้นแล้วแหละ โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะ คุณทีมงานเฮาส่วนมากนะครับ บ่ส่วนมากล่ะ ยกเว้นรถลำโพงสองคัน แล้วก็รถคอสตูมสองคันนี้ นอกจากนั้นคือขึ้นไปทางเนินดินหมดเลยครับ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ